เอาเรียบร้อยครับพี่น้องนี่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 ครับดำคือมือพี่น้องอุ้ยตัวทรงงามตัวนี้ นี่ครับ นี่ไก่เลย อ่ะ ถึกมือเดียวมือหนามาอุ้ยนี่ครับพี่น้องนี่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  บักกึกตัวนี้ตี ผ้าบ่วงขาดนี่ครับนี่ มือนี่มีแต่ของใหญ่ๆครับมือนี่นี่ครับ สวัสดีครับผมเสาร์นี้พามายามหนูคือเก่าพี่น้อง หมายเก่าครับ มือแรก ได้5 แต้มพี่น้องกับนกตัวหนึ่ง แล้วกับมือว่าน ได้8 แต้มครับ มือว่านขยับไปจุดที่ว่าบ่ได้ใส่พี่น้องอุ้ยติดเลี่ยงหลังเลยครับ ติดเลี่ยงหลังเลยพี่น้องซับกระจายเลย แล้วก็มือว่านก็บ่ได้ มีแค่ใส่เพิ่มเข้าไปนิดหน่อยครับตรงที่ว่า หนูติดเลี่ยงๆครับใส่เพิ่มเข้าไปนิดหน่อย ใส่เพิ่มเข้าไปนิดนึง บ่ได้ ยังบ่ได้ย้ายหม่องครับเดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นกันครับผม ว่าสิมีตัวมีแต้มบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคครับไปลุ้นน้ำกันครับผม อ่ะมาลุ้นกันครับผม ตรงคุยที่ว่าเก่งๆนั่นผมอยากมึงแล้วบ่มีหยังครับ มีบ่วงดีดก็สิเป็นหนูน้อยพานคือเก่าพี่น้องอ่ะมาลุ้นตรงนี้ครับผม หลังนึงอยู่นี่ครับ หลังนี้นิ่งครับผม เดี๋ยวสิผ้ายาม ขั้นแท่นั่นตรงลงไปแล้วก็ไปหาปลาอย่างค่าขั้นแท่นะครับ หลังนึงอยู่นี่ครับผม นี่หยังบ่ เอาเรียบร้อยครับพี่น้องนี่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 ครับดำคือมือพี่น้องอุ้ยตัวทรงงามตัวนี้ นี่ครับ นี่ไก่เลย อ่ะ โอเคครับผมสวยๆเก็บครับ อ่ะ เมื่อกี้ข้างหลังนะครับ ยามมากก็มีรอยผ่านรอยหยังพี่น้องแต่บ่มีโตครับผม แต่ว่าบ่มีโต อ่ะ เดี๋ยวรุ่นตรงนี้กันครับสองฝั่งครับผมเดี๋ยวไปสู้แล้วก็ขึ้นมาอีกฝั่งนึง เมื่อวานมีขาดหลังนึงขาดอยู่ฝั่งทั้งนั้นครับ ด้านล่างนี่แบบเลี่ยงๆเลยพี่น้องเมื่อวานนี่ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าสิย่างมีโตบ่ หลังนิ่งๆครับผม หลังนี้ก็นิ่งครับเป็นตามาแห้งพี่น้องปองนี่ <laughs> บ่มาเลยสองมือก็นิ่งเลยปองนี่ นี่ครับเมื่อวานได้อยู่นี่พี่น้อง มุนอุยปุย ใหญ่มานี่ นิ่งครับผม นิ่ง อุ้ยมัน กราฟเล็กอดีตหลายเบื่อครับเอาไว้นี่ละ อุ้ยนี่ครับ ดีดครับผมนี่ ดีดอยู่แต่บ่มีโต ไม้ผมหายไปใส่ระบุร่มแห้ง อ่ะเดี๋ยวผมปรับหลังนี้ก่อน เดี๋ยวรุ่นกันต่อครับผม อ่ะรุ่นกันต่อครับผม อ่ะนี่ครับเมื่อวาน แต้มหนึ่งตรงนี้ ย้ายมาข้างๆกันครับผม นิ่งครับ มือนี้บ่ดีดพี่น้องซุมือสองหลังนี่ดีดแต่ว่าบ่มีโตบ่ได้ อ่ะ ยังบ่หรือเขียวแล้ว หนูนี่ก็เก่งพี่น้อง นี่ครับหลังหนึ่งที่ตรงนี้ ห้อยได้ ถือมือหนึ่งมือหนามาเขียวเลยครับหนู นิ่งครับผม ถือมือเดียวมือหนามาอุ้ยนี่ครับพี่น้องนี่ บักกึกตัวนี้ตี ผ้าบ่วงขาดนี่ครับนี่ มือนี่มีแต่ของใหญ่ๆครับมือนี่นี่ครับ เป็นยังไงคือนิ่งแท้นี่ อุ้ยเรียบร้อยเสร็จบักกองดองพี่น้องนี่บักใหญ่ๆบักใหญ่ๆ เดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่นตัวที่ผ้าบ่วงขาดบ่ ว่านี่บ่วงขาดอันนึงครับผมโอเคครับ เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับผม นี่ เก็บก่อน อ่ะรุ่นกันต่อพี่น้องแป๊ดกับซีเบิร์ด ว่าอันนี้ครับหลังหนึ่งคือเลี่ยงๆครับ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะหลังนี้นิ่งครับผม เดี๋ยวปรับจักหน่อยส่งต่ำ นิ่งครับ นี่ก็นิ่งครับ นิ่งครับผม มีอีกหลังนึงอยู่ตรงนั้นพี่น้อง อยู่เทิงๆ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาใส่เข้าไปในนี่พี่น้อง ย่างเลาะๆน้ำใส่เข้าไปข้างในเด้อครับ เพราะว่าหนูก็สิตื่นแล้วก็สิเข้าไปในพี่ละพี่น้อง อันนี้ก็นิ่งครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นพี่น้อง แบตใกล้สิเบิดแล้ว ฝั่งนี้มื้อวานมีขาด แต่ว่าตัวที่ได้เมื่อกี้ก็บ่มีบ่วงเพิ่นอาจสิบ่รู้ว่าเคลียร์ออกแล้วหรือเปล่า หรือว่าคนละตัวครับบ่มีบ่วงที่ว่าขาดติดคออยู่พี่น้อง อ่ะลุ้นกันฝั่งนี้ครับ หลายหลังอยู่ นิ่งครับผม หลังนี้ดีดครับ นั่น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  นี่ บวกมาอีกแต้มเดี๋ยวให้เศร้าดินก่อนพี่น้อง เอา โอเคผมเก็บก่อนครับผม บวกอีกแต้มหนึ่งละ บวกเพิ่มอีกแต้มเป็น3แต้มแล้วครับผมลุ้นกันต่อครับ อหย่างบ่นิ่งครับผม เมื่อวานในหลังนี้ขาด นี่ครับ ขาดอยู่ตรงนี้นะครับ มื้อนี้นิ่งครับผม อันนี้ก็นิ่งครับ โอ้ยกินน้ำจนสิเบิดแล้วพี่น้องมือบ่ดีดอยู่นี่ กองอุยุอยู่ กินเหล้ากินข้าวอ้อยจนเบิดแล้วว่าดีดว่าลั่นหนูหน่อยคือครับ เอาเรียบร้อยอีกแต้มนึงแล้วครับ นี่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  นี่ครับ หอยอยู่นี่พี่น้องนี่งามๆงามบ่เป็นยังไงตุ๋ยเนี่ย อุ้ยเรียบร้อยนี่ครับเรียบร้อยครับงามๆอยู่ นี่ อ่ะเบื้องหลังสุดท้ายเลยแล้วกันเดี๋ยวนี้ค่อยมาเก็บ อ่ะหลังสุดท้ายนิ่ง อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเบื้องแต้มน้ำกันครับผมเดี๋ยวสรุปแต้มกันครับยามเรียบร้อยครับผม มื้อนี้ก็ยังหมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มื้อที่3หมานคือเก่าครับผม โอเคครับ ยามเสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับมื้อนี้ครับมื้อที่3พี่น้องมื้อแรก 5 แต้ม 6 กับนกครับ มือที่สอง มื้อวาน 8 แต้ม มื้อนี้ได้ 4 แต้มครับ มื้อนี้ได้ตัวใหญ่สองตัวพี่น้อง มื้อนี้ตัวใหญ่สองตัว มื้อวานตัวใหญ่พาบ่วงขาด บ่รู้ว่าตัวเดียวกันบ่พี่น้อง พาบ่วงขาดไปหลังหนึ่งมื้อวานนี้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้เก็บตัวใหญ่มาสองตัว บ่วงยังบ่ทันได้ย้ายหม่องพี่น้อง ติดภารกิจครับมื้อนี้ กลับมากะแลงกะสิมา มื้ออื่นก็สิพามายามหม่องเก่านี่แหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้ย้ายครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพาย้ายเข้าไปในไฮ่นาพี่น้อง ว่าหนูก็เริ่มเคี้ยวแล้วครับ เลาะข้างคันแทนี่ หนูเริ่มเคี้ยวแล้วครับ ลางหม่องนี่บ่พานบ่หยังแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อแรกติดเลี่ยงๆ เลย มื้อแรกมื้อสองติดเลี่ยงๆ มื้อนี้นิ่งละ <laughs> ก็สิย้ายขยับหนีพี่น้อง ขยับหาหนูเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้ย้าย อ่ะ เบิ่งแต้มนำกันครับผม สี่แต้มงามๆ พี่น้อง นี่ มื้อนี้มีแต้มงามๆ สองแต้ม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนำครับ เป็นกำลังใจช่องน้อยๆ พรานรักหาอยู่หากินพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าหาหนูคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับ